กินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มีน้ำพริกนะ น้ำพริกพี่น้องนะคะผักต้มนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะผักกาดดองแซ่บแซ่บผักกาดดองพี่น้องก็มีกุนเชียงกุนเชียงนะคะกุนเชียงทอดเนาะนะคะมากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆนะคะ อยู่เมืองไทยนะคะแซ่บแซ่บน้ำพริกผักต้มผักดองนะพี่น้อง มา พี่น้อง แซ่บๆนำกันบ่จักจะตั้งทางใดพี่น้อง ยายปาไอ้ขาตั้งกล้อง อันนั้นยายปาก็เลยว่าตัวเองมีขาตั้งกล้องเด้ <laughs> เออใช่ขาใช่ขาวางโทรศัพท์ตั้งเอาถ่ายเอาพี่น้องมา กินง่ายๆพี่น้องมือด้วยช้อนด้วยเด้พี่น้อง นะ ผักกาดดองแซ่บแซ่บพี่น้องกำลังกินเลยอะกำลังกรอบกรอบ กำลังกรอบกรุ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 บเปรี้ยวๆนะคะ กุนเชียง กุนเชียงทอด มันแซ่บจริงๆนะผักกาดดองเนี่ย มันกำลังกินนะพี่น้อง กินกำลังกลมกล่อมกำลังกรอบๆอ่ะ พริกกินเยอะไปได้เด้ เดี๋ยวแสบไส้ เผ็ดขนาด เข้ากันเข้ากัน ผักต้ม ผักนี่ก็ซื้อมันไว้กินนานแล้วเด้พี่น้อง เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีก เหี่ยวบ่พอเหนียวอีกต่างหาก มันก็แซ่บด้วยล่ะถึงเหี่ยวเนี่ยก็ได้ นะ ถึงจะเหี่ยวมันจะเหนียวแซ่บอยู่ อร่อยอร่อย เบิ้ลข้าว ตักข้าว แซ่บ เบิ้ล เบิ้ลสองเลยพี่น้อง ผักนี่ก็ซื้อมาจากร้านนะ แก่ไปหน่อยพี่น้อง ใส่เอา โอ้ย คอขันออกๆ ไปเลย จะได้กินอย่างน้อพรุ่งนี้ กินอย่างก็แซ่บเนี่ย ผักต้มก็แซ่บ ผักก็แก่ๆ แล้วเนี่ย ออกดอก ดอกจนแก่แล้ว